สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ IMCTNEWS Podcast วิเคราะห์เจาะข่าวประเด็นลึก กับผมทนง ขันทองประจำวันพุธ ที่ 29 ตุลาคมปีพุทธศักราช 2568 ข้อตกลงการค้าใหม่ของทรัมป์ กับประเทศในภูมิภาคเอเชียทำให้สหรัฐได้เปรียบ เหนือกลุ่มประเทศในเอเชียนะครับขณะที่ภูมิภาคเผชิญกับต้นทุนที่สูงขึ้นและผลประโยชน์ที่ได้รับคลุมเครือ ไร้หนทางต่อรองสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานว่าข้อตกลงการค้าใหม่ของทรัมป์กับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีผลทำให้สหรัฐอเมริกาคว้าชัยชนะอย่างชัดเจนขณะที่ภูมิภาคเผชิญกับผลประโยชน์ที่คลุมเครือ โดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐได้เดินทางมาเยือนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และร่วม ประชุมอาเซียนซัมมิตนะครับและได้เปิดเผยข้อตกลงทางการค้าที่ สำนักงานของ โดนัลด์ทรัมป์ได้ยกย่องว่าเป็นประวัติศาสตร์แต่รายละเอียดของข้อตกลงเหล่านี้กลับชี้ให้เห็นถึงความไม่สมดุลและความคลุมเครือหลายประการ ระหว่างการเยือนกรุงกัวลาลัมเปอร์ทรัมป์ได้เปิดเผยข้อตกลงการค้ากับมาเลเซียและกัมพูชารวมถึงกรอบความร่วมมือสำหรับข้อตกลงกับไทยและเวียดนามโดยเฉพาะยิ่งกับไทยนะครับหลายฝ่ายเซอร์ไพรส์ ที่ทางนายกอนุทินไป เซ็น MOU เกี่ยวกับความร่วมมือทางด้าน Rare Earth หรือว่าแร่ธาตุหายากกับทางด้านสหรัฐอเมริกานะครับรวมทั้ง เซ็นข้อตกลงทางด้าน การค้าและทางด้านเศรษฐกิจโดยที่เราจะเปิดตลาด ของไทยเราให้กับสินค้าสหรัฐอเมริกา 99% ที่ ส่งเข้ามาในตลาดไทยโดยไม่ต้องเจอภาษีเลย พูดง่ายว่าเจอภาษี 0% ในขณะที่สินค้าไทยส่งไปยังตลาดอเมริกาเจอภาษี 19% นะครับรวมทั้งทางโดนัลด์ทรัมป์เองกดดันให้ไทยกัมพูชาต้อง บรรลุ ข้อตกลงหยุดยิงหรือว่าแผนสันติภาพ อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ โดนัลด์ทรัมป์เองมีการโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกับฮุนมาเน็ตในวันที่ 26 กรกฎาคม ที่ผ่านมารวมทั้งโทรศัพท์หาทางด้านรักษาการนายกภูมิธรรมนะครับให้ทั้งสองฝ่ายหยุดยิงนะครับมิฉะนั้นทางสหรัฐอเมริกาจะไม่เจรจา ข้อตกลงทางด้านการค้านะครับก็มีผลทำให้ ไทยกับทางด้านกัมพูชามีการ พบกันที่มาเลเซียและมีข้อตกลงหยุดยิงโดยมีอันวาอิบราฮิม นายกรัฐมนตรีของทางด้านมาเลเซียและประธานของอาเซียนเป็น ประธาน สักขีพยานนะครับในเรื่องการลงนามแผนการหยุดยิงนั้นโดยทูตสหรัฐและทูตจีนเป็น สักขีเป็นพยานนะครับหรือว่าเข้าร่วมเป็นสักขีพยานด้วย ทาง โดนัลด์ทรัมป์เองนะครับมาเยือนอาเซียน summit ครั้งนี้ก็มาเป็นสักขีพยานนะครับเข้าร่วมเซ็นด้วยก็คือเซ็น4ฝ่ายนะครับเรื่องข้อตกลงหยุดยิงระหว่างไทยกัมพูชาก็คือมี ตัวแทนของไทยคือนายกอนุทินตัวแทนของกัมพูชาคือนายกฮุนมาเน็ตและประธานอาเซียนคืออันวาร์อิบราฮิมและโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเป็นการจัด ประชุมให้มีการหยุดยิงโดยทรัมป์กีดกันจีนออกไปนะครับทรัมป์ส่งสัญญาณ ให้กับอันวาร์อิบราฮิมแล้วนะครับว่า เขาต้องการเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ยแผนสันติภาพระหว่างไทยกับกัมพูชาโดยไม่ต้องการให้จีนเข้ามาเกี่ยวข้อง สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานต่อไปว่าข้อตกลง การค้าเหล่านี้ที่ทำกับกลุ่มประเทศเซาท์อีสต์เอเชียทำให้ทรัมป์ได้รับชัยชนะที่ชัดเจนหลายอย่าง เช่นการยกเลิกอุปสรรคทางภาษีและอุปสรรคที่ไม่ใช่ภาษีจำนวนมากสำหรับสินค้าส่งออกของสหรัฐเข้าสู่ประเทศเหล่านี้ นอกจากนี้ยังมีการให้คำมั่นสัญญาที่จะซื้อสินค้า และโภคภัณฑ์ของสหรัฐนะครับข้อตกลงระหว่างไทย กับทางด้านสหรัฐอเมริกามีผลทำให้ไทยต้องเพิ่มการซื้อสินค้าจากทางด้านสหรัฐจำนวนประมาณเกือบ 20,000 ล้านดอลลาร์นะครับ เนื่องจากว่าทรัมป์อ้างว่าไทยได้เปรียบดุลการค้าสหรัฐ ประมาณ 40,000 กว่าล้านเพราะฉะนั้นเองเพื่อที่จะลดการขาดดุลของสหรัฐไทยต้องซื้อสินค้า จากสหรัฐเพิ่มเป็นการต่างตอบแทนนะครับต้องซื้อโบอิ้งถึง80 กว่าลำนะครับมูลค่าหมื่นกว่าล้านนะครับต้องซื้อเอทานอลต้องซื้อ สินค้าต่างๆอะไรต่างๆทั้งหลายถือว่าเป็นการมัดมือชกนะครับไม่ใช่เป็นการค้าเสรี โดยเฉพาะยิ่งนะครับกับบริษัทมาเลเซียที่ได้ให้คำมั่นที่จะซื้ออุปกรณ์เซมิคอนดักเตอร์เหมือนกันนะครับมีศูนย์ข้อมูลและอุปกรณ์การบินและอวกาศของสหรัฐเกือบ 1.5 แสนล้านดอลลาร์ นะครับพูดง่ายรวมกันทั้งหมดนะครับ ที่ทางกลุ่มประเทศเซาท์อีสต์เอเชียจะต้องซื้อสินค้ากับทางด้านสหรัฐเป็นการต่างตอบแทน กระทรวงการคลังสหรัฐและธนาคารกลางมาเลเซียยังอยู่ในระหว่างการสรุป ความเข้าใจร่วมกันด้านนโยบายสกุลเงินเพื่อสนับสนุนความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ ที่เป็นธรรมระหว่างสองประเทศนะครับไม่มีอะไรที่เป็นธรรมนะครับตอนนี้มาเลเซียก็ เข้าไป ร่วมเป็น partner กับกลุ่ม BRICS นะครับที่มีนโยบายออกจากดอลลาร์แต่ว่าทาง สหรัฐอเมริกาเองก็ยังยื้อนะครับต้องการให้กลุ่มประเทศ ใน ภูมิภาคนี้ยังคงใช้ดอลลาร์ต่อไปในขณะที่จีนเองกำลังทิ้งดอลลาร์นะครับจีนจะไม่ซื้อพันธบัตรรัฐบาลอีกต่อไปและจะลดการใช้ดอลลาร์ในการค้าขายระหว่างประเทศแต่จะใช้เงินหยวนแทน และจะใช้ เงินสกุลท้องถิ่นนะครับของประเทศอื่นคู่ค้านะครับกับเงินหยวนเป็นการค้าระหว่างประเทศกัน โดยที่จะ settlement กันในรูปของทองคำ ในทางกลับกันนะครับในขณะที่ทางสหรัฐอเมริกาได้เปรียบอย่างมากในดีลการค้าผลประโยชน์สำหรับ ชาติสมาชิกทั้ง4ของอาเซียนนั้นไม่ชัดเจน ประเทศเหล่านี้ไม่สามารถเจรจาอัตราภาษีขาเข้าที่ต่ำกว่าอัตราภาษีตอบโต้ที่ทรัมป์กำหนดไว้ก่อนหน้านี้ที่อัตราระดับ 19% ถึง 20% ไทยโดน 19% นะครับ นักเศรษฐศาสตร์จาก Bloomberg Economics ได้ระบุในรายงานว่าข้อตกลงที่ดูไม่สมดุล นี้นำมาซึ่งต้นทุนที่ชัดเจนและผลประโยชน์ที่คลุมเครือสำหรับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยข้อตกลงดังกล่าวดูเหมือนจะมุ่งเน้นไปที่การลดภาษีและกฎระเบียบสำหรับสินค้าสหรัฐที่เข้าสู่ภูมิภาคซึ่งอาจเป็นภัยคุกคามต่ออุตสาหกรรมในประเทศที่ได้รับแรงกดดันอยู่แล้วจากภาษีการค้าของสหรัฐนะครับ เนื้อ สัตว์ที่ของทรัมป์ที่จะส่งเข้ามาตลาดไทยก็จะมาตีตลาดไทยสินค้าเกษตร ที่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมเราต้องรีบไป เซ็นข้อตกลงกับทางด้านโดนัลด์ทรัมป์ในลักษณะที่ถูกมัดมือชก แม้ว่าสินค้าส่งออกบางรายการจากกัมพูชาและมาเลเซียจะได้รับการยกเว้นภาษีแต่หมวดหมู่สินค้าเหล่านั้นมีข้อจำกัดอย่างมาก ทางธนาคาร Barclays นะครับประมาณว่าการยกเว้นภาษีสำหรับมาเลเซียมีมูลค่าประมาณ 12,000 ล้านดอลลาร์เท่ากับ 2.8% ของ GDP แต่ราว 1.1 หมื่น ล้านดอลลาร์ในจำนวนนั้นจะต้องอยู่ภายใต้ข้อจำกัดทำให้สินค้าส่งออกของมาเลเซีย ที่จะได้รับอัตราภาษีศูนย์มีเพียงประมาณ 1,000 ล้านดอลลาร์หรือ 0.2% ของ GDP เท่านั้น ทางผู้เชี่ยวชาญนะครับชี้ว่าแม้รายการสินค้าได้รับการยกเว้นจะดูมีความสำคัญแต่ผลกระทบเชิงบวกแท้จริงมีแนวโน้มที่จะจำกัดค่อนข้างมาก ข้อตกลงเรื่องนี้มีความสำคัญต่ออาเซียนซึ่งปัจจุบันเป็นแหล่ง supply สินค้าใหญ่กว่าจีนสำหรับสหรัฐแล้วอย่างไรก็ตามความไม่แน่นอนหลักที่คุกคามดีลเหล่านี้คือกำแพงภาษีที่ทรัมป์ตั้งขึ้นต่อจีนและผล การประชุม summit ที่จะมาถึงระหว่างทรัมป์กับสีจิ้นผิงในวันพฤหัสบดีนี้ ที่เวทีประชุมเอเปกที่เกาหลีใต้ คำถามสำคัญที่ยังไม่ได้รับคำตอบคือสหรัฐจะกำหนดอย่างไรว่าสินค้าใดถือเป็นการขนถ่ายสินค้าข้ามแดนเพื่อเลี่ยงภาษีหรือว่า transship goods นะครับ ซึ่งอาจต้องเสียภาษี สูงถึง 40% และอาจถูกเรียกเก็บเพิ่มเติมจากอัตราภาษีตอบโต้ที่มีอยู่แล้ว ความไม่ชัดเจนนี้เป็นแหล่งของความไม่แน่นอนอย่างต่อเนื่องสำหรับผู้ผลิตและหน่วยงานในภูมิภาค สำหรับวันนี้รายการ IMCTNEWS Podcast เวลาหมดลงพอดีติดตามรายการนี้ได้ทุกวันรวมทั้งอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจาก IMCTNEWS สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ